และแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ฝนจะตกแทบทุกเย็นแล้วก็ตาม แต่ว่าบรรดางานอีเวนต์ดังๆ ต่างๆ ก็ยังคงจัดกันไม่ย่อท้อในกรุงเทพค่ะ รวมทั้งที่ห้องอาหาร 25 Degree ของโรงแรม Pullman Bangkok Hotel G นะคะ เพิ่งจะจัดงาน Celebrity Night เป็นการ launch ห้องอาหารนะคะ อย่างใหญ่โตหรูหรามากเลยทีเดียว แล้วเมนูดังของที่นี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนุชนาถวีแสงสุนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสาวสวยคุณเฟย์ดุรงเดชนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เรามางาน Grand Opening
ของ 25 Degrees นะคะ ที่โรงแรม Pullman G ที่สีลมนี้เองนะคะ จริงๆก็ต้องยินดีกับร้านอาหารด้วย เพราะว่าเป็นการเปิดตัวเลย
นามสกุลของคุณเฟย์เนี่ย
ทำไมคะพี่นุช
มันดุรงเดชเนี่ยพี่ว่า พี่คุ้นยังไงพี่ไม่ทราบนะคะ
ก็เป็นพี่สาวน้องไข่มุกอะค่ะ
แล้ว อ๋อ
น้องไข่มุกชุติมาดุรงเดช Miss Thailand Universe ปี 2009
ว่าแล้วคุณนุชและคุณเฟย์ก็พาเราเข้าไปชมบรรยากาศชิลๆภายในงานค่ะ โรงแรมพูแมนกรุงเทพจี ได้นำเสนอคอนเซปต์เบอร์เกอร์บาร์ดั้งเดิมแบบอเมริกัน และการตกแต่งที่ยอดเยี่ยมของร้าน ที่ได้รับรางวัลการันตีมามากมาย แบรนด์นี้มีต้นกำเนิดมาจากโรงแรมฮอลลีวูดรูสเวลล์สู่กรุงเทพ นั่นก็คือเบอร์เกอร์บาร์ 25 Degree จึงตั้งชื่อตามอุณหภูมิที่แตกต่างระหว่างแฮมเบอร์เกอร์ดิบและสุก เพราะฉะนั้นภายในงานจึงได้มีนายแบบแฮมเบอร์เกอร์สุดเซ็กซี่มาคอยต้อนรับบรรดาเซเลบริตี้ที่เข้าร่วมงานอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เป็นยังไงคะพี่นุชบรรยากาศในงาน
บรรยากาศน่าสนุกดีนะจ๊ะ
ค่ะ
คึกคักคึกคัก
แล้วพี่นุชถืออะไรในมือคะเนี่ย
ก็มาสะดุดตาเนี่ย ช็อกโกแลตมูส
รสชาติเป็นยังไงคะ
ก็ ไม่หวานมากแล้วก็ค่อนข้างรสชาติใช้ได้อร่อยจ้ะแล้วของน้องเฟย์จ๊ะ
เป็นสตรอเบอรี่
หน้าตาน่ารักเหมือนกันนะ
สีชมพูค่ะหรือว่าพี่นุชอาจจะอยากได้สีชมพูไหมคะ
ไม่กล้าพี่ขอเป็นขอช็อกโกแลตแมนๆแล้วกัน
โอเค
อ้าวมาเจอจนได้เบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์อะไรบ้างจ๊ะ
เป็นเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะมีเนื้อสี่อย่างนะคะ เป็นทูน่า มีเนื้อกาเซลอยนะคะ แล้วก็เป็น turkey นะคะ ก็จะมี vegetable ค่ะ
หลักๆก็จะมีเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดใช่ไหมจ๊ะคุณเฟย์ชอบอะไรเข้ามาในนี้แล้วชิมแล้วอ่ะถูกปากที่สุด มันมีอะไรนะเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์จริงๆเบอร์เกอร์ที่นี่เขาค่อนข้างตั้งชื่อได้น่าสนใจมากเลยนะคะตั้งเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์ รู้ไหมคืออะไรพี่นุช
เบอร์เกอร์1 2 3เนี่ยเป็นเนื้อใช่ไหมคะ4ก็เป็นทูน่าสำหรับสวยๆน้องเฟย์พลาดไม่ได้ต้องเป็น
พลาดไม่ได้ต้องทูน่า
และแล้วพิธีกรของเราก็ได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับเจ้าภาพ คุณแอปนันนัดดา สุขพัฒนสมบัติ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดแห่งโรงแรมพูแมนแบงคอกโฮเทลจีแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ
PR สาวสวยนะคะ ขอแนะนำนะคุณแอปนันนัดดาค่ะ วันนี้เราจัดงานอะไรคะที่โรงแรม
วันนี้เราจัดงาน Celebrity Night Party นะคะ ซึ่งเป็นงานเขาเรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 25 Degrees นะคะ ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์บาร์สุดยอดจาก LA เลยนะคะ ซึ่งที่นู่นถือว่าเป็นสุดยอดเบอร์เกอร์บาร์ของเหล่าดาราฮอลลีวูดเลยค่ะ
แล้ววันนี้ดูบรรยากาศในงานแล้วนี่เขาเรียกเป็นบรรยากาศธีมเป็นธีมอะไรอะคะวันนี้
วันนี้จะเป็นธีมฮอลลีวูดนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมดาสุดยอดเบอร์เกอร์บาร์ของเหล่าดาราฮอลลีวูดก็จะเป็น Hollywood Night นะคะสำหรับเหล่าเซเลบริตี้ในเมืองไทย
กินที่เดินเข้ามาแล้วเจอไม่ทราบว่าใช่ signature หรือเปล่าวันนี้มันเป็นเครื่องดื่มอะไรอะคะที่เป็นตัวเด่นของที่สุดของ
อ๋อ
ในร้านนะคะ
ก็จะเป็น signature นะคะ ก็คือจะเป็น มิลเชคนะคะมิลเชคนี่ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะคะ Guinness Milkshake ค่ะ ตัวเด่นๆก็จะมีเบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์ที่นี่เด่นมาก เพราะว่าใช้เนื้อแอนกัสคุณภาพชั้นดีนำเข้านะคะ ขนมปังที่นี่นะคะ จะเป็นแบบ homemade เลยนะคะ เรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่ามี trick นิดนึงเป็นขนมปัง brioche จะมีความนุ่มชุ่มอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเวลาทานกับเบอร์เกอร์เนื้อที่เป็นในลักษณะที่ว่า medium rare ก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างชุ่มนุ่มลิ้น
อ๋อตัวเนื้อสามารถเลือกได้เป็น medium rare เป็น medium well done อะไรอย่างนี้ได้หมด โอ้ work มาก ๆ ค่ะ
แล้วก็ที่มาที่ไปของ 25 degrees หมายถึงว่า 25 องศาเนี่ยนะคะ คืออุณหภูมิที่ต่างกันระหว่างเบอร์เกอร์เนื้อดิบกับเนื้อสุก เขาใช้เวลา ที่จะทำให้เนื้อสุกเนี่ยใช้อุณหภูมิที่25 degree ค่ะ
เปิดตั้งแต่เวลาถึงกี่โมงนะคะ
เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ นอกจากที่คุณนุชบอกมาแล้วนะคะ เรายังมีเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อไก่ turkey หรือเนื้อไก่งวงนะคะ หรือถ้าไม่ชอบเราจะมีแบบว่าเขาเรียกเบอร์เกอร์ที่ปรุงได้ตามใจชอบเลือกส่วนผสมได้เองทั้งหมดเลยค่ะ
สะดวกมาก ๆ เลยค่ะ 24 ชั่วโมง
ช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะลองชิมแฮมเบอร์เกอร์อเมริกันสไตล์เซเลบก็ตรงไปที่โรงแรมพูแมนแบงคอกโฮเทลจีได้เลยค่ะ